สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตนะครับพระปิดตาหลวงปู่อิ่มนะฮะปัญญาวุฒโธนะครับเป็นรุ่นพลิกดวงนะครับวันนี้ก็คัดมาให้นะฮะเป็นอัปเดตของ EP ที่2นะครับวันนี้ก็จัดรายการเด็ดๆนะฮะในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมพี่ชายนะครับแล้วก็มีหลายรายการนะครับที่พี่ๆนะครับที่เก็บได้นะครับนะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยแล้วกันนะครับพี่ๆนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ทาง ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกครับรายการที่1นี่ฮะจัดให้องค์นี้ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้รายการแรกของ EP เช้านี้นะครับขอนำเสนอนะครับเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็น ลายเสือเฒ่า two-tone นะครับดำใบลานณวนเวียนตะกรุดทอง2ดอกกำไลทองคำคู่ฝังเพชรนะฮะ นี่ฮะรายการนี้กำไลทองคำนะฮะ นี่เลข code number หมายเลข18พี่ชายนะครับรายการนี้กำไลทองคำนะฮะสวยๆเลยนะครับองค์นี้ขอเปิดแบ่งปันนะฮะพี่น้องเหมือนเดิมพี่ชายนะครับขอเปิดแบ่งปันที่นะฮะ700 บาท600 บาทแล้วกันนะฮะถ้าเป็นเม็ดยาก็จะเปิดอยู่มา800นะครับองค์นี้พิเศษให้ขอที่600 บาทครับรายการที่1นะฮะ พิเศษให้นะพี่นะเพราะหมดแล้วองค์สุดท้ายนะพี่ น่าจะองค์สุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวผมขอดูกันว่ามีอีกไหมอ้าวยังมีอีกนะ รายการนี้นะครับเป็นเหมือนกันพี่ชายนะครับจัดให้นะฮะ EP นี้นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้ง two-tone นะฮะเกสรเข้มตะกรุดทอง2ดอกกำไลทองอ๋อไม่ใช่ครับไม่ทองคำผมว่าอยู่เหมือนจะเหลือองค์เดียวนะนี่ฮะรายการนี้กำไลทองคู่นะครับเปิดแบ่งปันเหมือนเดิมพี่ชายเลข code number หมายเลข8นะฮะ เลข code number หมายเลข8ครับนี่เลขรวยฮะ นะฮะองค์นี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับ300 บาทนะฮะจับคู่นะฮะจับคู่ได้500นะพี่ชายนะครับจับคู่องค์ไหน300 บาทจับคู่500ได้เลยนะครับนี่ฮะสวยๆพี่ชายนะฮะบูชาองค์นี้องค์เดียวก็สวยแล้วนะฮะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่3ครับนะขออนุญาตดูรายการสักครู่นะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข29รายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้ง two-tone นะฮะเกสรเข้มตะกรุดทอง2ดอกกำไลทองคู่ฝังพลอยจีวรสายสิญจน์ครับ รายการนี้รายการที่3เลข code number หมายเลข29นะครับต่อพิเศษนะฮะรายการนี้ก็300 บาทเช่นเดียวกันครับ300 บาทเช่นเดียวกันพี่นะจับคู่500ได้เลยนะฮะจับคู่500 บาทได้เลยนะครับนะรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ฮะ รายการที่4นะครับนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งนะฮะลายทหาร two-tone นะครับแดงสบู่เลือดจีวรสายสิญจน์นะตะกรุดทอง2ดอกกำไลทองคู่ฝังหมุดนะเลข code number หมายเลข11ครับ เลข code number หมายเลข11ครับรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ300 บาทเอาอย่างนี้ผมขอพิเศษให้แล้วกันเนาะพี่เนาะตั้งแต่องค์ที่2เลย2 3 4เนี่ยนะฮะผมจัดให้นะฮะคู่ละ400แล้วกันไอ้คู่ละ450 บาทแล้วกันนะครับไหนๆก็จะหมดแล้วนะครับนะใครที่เข้ามาดูนะครับจัดได้เลยพี่ชายราคาเดิมนะฮะราคาแบ่งปันราคาเดิมขอคู่ละ450เท่ากับโปรโมชั่นชุดที่แล้วนะพี่นะเท่ากันเลยนะฮะเท่ากันเลยนะ ต่อมารายการที่5รายการที่5เป็น paint เต็มระบบนะฮะเป็น paint เต็มองค์เต็มเหรียญนะครับตะกรุด3กษัตริย์ต่อพิเศษนะรายการพิเศษเลข code number 20ในรายการนี้ paint เต็มระบบฮะรายการนี้ก็แบ่งปันที่300 บาทนะพี่ชายนะฮะได้รายการองค์ดารานี่ฮะองค์ดาราองค์ท็อปองค์โปรโมทเลยนะองค์นี้นะฮะขอที่300 บาทพอ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นตะกรุด3ดอกนะครับ3กษัตริย์เลข code number หมายเลข24ครับรายการนี้นะครับเป็นรายการสายลุ้ง two-tone ผงสมเด็จฝังเพชร6เม็ดนะฮะหลังฝังตะกรุด3กษัตริย์หน้ากากทองแดงครับนี่ฝังเพชร6เม็ดนะพี่นะรายการนี้ขอที่280 บาทนะครับ280 บาทสามารถจับคู่ได้นะฮะสามารถจับคู่ได้450ละกันนะครับเท่ากันเลยนะฮะพิเศษเผื่อใครอยากได้แบบรายการแบบนี้นะ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7ครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งนะฮะผสมผงสมเด็จพระนะฝังเพชร6เม็ดนะฮะหน้ากากทองทิพย์หลังฝังตะกรุด2ดอกเลข code number เลข27ครับรายการนี้280 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะรายการนี้280 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8นะฮะนี่นะฮะองค์ที่เด็ดอีกหนึ่งองค์ครับนะพี่ๆตามหากันอยู่นะรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับลงยาราชาวดีหลังฝังตะกรุด3กษัตริย์นะฮะ เลข code number หมายเลข17พี่ชายเลข code number หมายเลข17ครับ นี่ฮะเลข code number นี้ฮะสวยๆนะรายการนี้ขอที่250 บาทพอผมจัดให้พิเศษขอ250 บาทพอพี่ชายนะครับ ต่อมารายการถัดไปพี่รายการที่8ที่9กับที่10นะครับรายการที่9กับที่10นะฮะบอกเลยว่าอีกหนึ่งรายการที่เด็ด นะฮะรายการนี้นะครับเป็นรายการตะกรุดทองคำนะครับเป็นรายกำไลข้อมือทองคำรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาดินโปร่ง7ป่า7ท่าน้ำนะฮะรายการนี้กำไลทองคู่นะครับรายการที่9กำไลทองคำคู่นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูใบรายการนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับนะกำไลทองคำคู่นะครับ กับรายการกำไลเงินนะครับนี่ ทองคำนะฮะองค์นี้นะครับผมขอเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่องค์ละ450 บาทนะฮะกำไลทองคำนะครับ ทวนกำไลองค์นี้นะฮะกำไลเงิน นะฮะกำไลเงินในองค์นี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่280 บาทนะครับ280 บาทนะฮะองค์450กับ280 บาทเนี่ยฮะตกองค์600-700ใช่ไหมผมให้คู่กันวันนี้พี่ชายผมให้คู่นะถ้าใครพี่รับคู่นะผมจัดโปรให้ผมขอคู่นี้ที่600ถ้วนนะฮะผมขอคู่นี้ที่600ถ้วนนะใครอยากรับใครรับได้รับมาพี่ขอ600ถ้วนนะครับพี่เอาไปเป็นคอลเลคชันหรือสะสมคู่กันได้เลยพี่ชายนะครับต่อมาครับแต่ผมขอนำเสนอเป็นรายการนี้ รายการที่11นะฮะ12 13ครับ14นะฮะ15นี่นะฮะ พี่ดูรายการนี้นะครับนะผมขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ นะฮะองค์ละ200บาทนะฮะ องค์ละ200บาทสามารถจับคู่ได้350นะฮะ จับคู่ได้350บาทนะครับนะเพราะจัด โปรโมชั่นพิเศษให้พี่นะครับปกติอยู่25 2 2นะวันนี้ให้องค์ละ200จับคู่350บาทได้เลยนะครับ นี่ฮะอันนี้องค์แรกแล้วกันนะองค์ที่11นะครับองค์ที่11เลข code number หมายเลข15เนื้อเทาผงธูปนะฮะ องค์ที่12นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังฮะ องค์ที่12นะครับจะเป็นว่านเกสรนะครับเป็นรายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรนะองค์ที่12นะครับ ต่อมาองค์ที่13องค์ที่3นะฮะเป็นเจ้าน้ำเงินนะครับเป็นเนื้อผงเจ้าน้ำเงินครับองค์ที่13นะครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลข23ครับ ต่อมาองค์ที่20องค์ที่14องค์ที่14ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์นะครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ครับพี่นะครับเลข code number หมายเลข22ฮะเลข code number มา22ครับ ต่อมารายการสุดท้ายครับรายการที่15นะครับสุดท้ายของชุดนี้นะรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะฮะโรยจีวรสายสิญจน์นะครับรายการนี้รายการที่15นะครับเลข code number 23นะครับนะชุดนี้นะครับมี5องค์นะครับจับคู่350บาทได้เลยนะครับสามารถจับคู่350บาทได้เลยนะฮะแต่ถ้าพี่ท่านใดนะครับที่อยากรับ5องค์นะครับที่อยากรับ5องค์เลยครบเนื้อเลยผมขอที่800บาทนะครับขอที่800บาทผมจะโปรโมชั่นให้ EP นี้เลยสำหรับคนที่ชอบนะฮะรุ่นนี้นะฮะสะสมบูชาเป็นคอลเลคชันได้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการนี้อีกหนึ่งรายการพิเศษครับรายการที่16รายการนี้นะครับเลข code number มา23นะครับเลข code number มา23รายการนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่13รายการที่16นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งนะฮะ two-tone ผงสมเด็จตะกรุดทอง2ดอกกำไลทองคู่ฝังก้อนทองหลังฝังตะกรุดเงินแท้8ดอกฮะเลข code number 23นะครับนี่ตะกรุดเงินแท้8ดอกนะฮะเลข code number 23ครับรายการนี้ผมขอที่380รายการนี้ขอที่400นะครับขอที่400ราคาเดิมแต่วันนี้จัดโปรโมชั่นให้พี่นะครับผมขอที่350บาทเหลือเพียง1องค์สุดท้ายเท่านั้นนะครับเหลือเพียง1องค์สุดท้ายเท่านั้นครับพี่รายการที่16นะฮะขอ350บาท ต่อมาครับนะหลงเหลืออยู่1องค์พี่ชายรายการนี้คมๆพี่ดูกระหนกฮะพี่ดูกระหนกด้านบนครับนี่ฮะรายการนี้นะครับอีกหนึ่งนะฮะรายการยอดนิยมนะครับเพราะเวลาปั๊มแต่ละชัดคมเป๊ะมากนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะฮะดูพี่ดูหลังเนียนกิ๊บนะครับเนื้อผงน้ำมันปิดแผ่นทองข้าวหลามตัดครับตะกรุดทอง2ดอกนะฮะเลข code number ได้21ครับรายการนี้ขอที่300บาทสวยจริงนะครับรายการนี้สวยจริงนะฮะอย่าเอางี้ขอที่280บาทนะลดให้20นี่ฮะรายการนี้สวยจริงพี่ชายนะครับเหลือหนึ่งองค์สุดท้ายนะครับใครรับเข้ามาได้เลยพี่นะสวยๆนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับ รายการต่อไปครับเป็นรายการที่18รายการนี้ลงยาจัดเต็มฮะนี่ลงยาเขียวเหนียวซับนะด้านหลังตะกรุด3กษัตริย์เลขค้นเบอร์หมายเลข16ครับรายการนี้ขอที่280บาทพอ280บาทพอพี่รายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่9ลงยาแดงครับเลขค้นเบอร์หมายเลข16นะด้านหลังตะกรุดเงิน3ดอกนะนี่ฮะรายการนี้ยกคู่ไปพี่ชายยกคู่ผมให้500นะครับยกคู่ผมให้500บาทพี่สวยๆนะลงยาหน้ากากอย่างนี้ฮะ ต่อมารายการสุดท้ายครับรายการ20รายการนี้เนี่ยฮะลงน้ำทอง นะฮะรายการนี้เนื้อดำใบลานลงรักน้ำทองครับรายการนี้ได้ค้นเบอร์วันที่13ขอที่250บาทพอพี่ขอที่250บาทพอครับพี่รายการที่20นะครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้าวันนี้นะฮะกราบขอบคุณอีกครั้งนะครับ